สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องสวนทุเรียนลูกหมีนะครับ วันนี้ก็ ตัดหญ้านะครับเพื่อนๆหน้าแล้งเนาะตัดหญ้า แล้วก็ มีแผนว่า จะ ลงขี้วัวกับคุมฟางนะครับเพื่อนๆก็หน้าแล้งก็ผมก็ชอบใส่ขี้วัวนะครับ หน้าแล้งก็ชอบใส่ขี้วัวนะครับ อย่างต้นประมาณนี้นะครับผมใส่อยู่ประมาณสามกระสอบนะเพื่อน สามกระสอบใส่นี่เลยนะเพื่อนเนี่ย ปลายทรงพุ่มเนี่ย ใส่ตรงนี้เลยเนี่ย ใส่ตรงนี้เลยนะครับวนเป็นวงกลมไปห่างจากต้นประมาณสองเมตรเลยนะครับ ขี้วัวนะครับ นี่ก็ประมาณสามกระสอบนะเพื่อน สามกระสอบ นะครับตอนนี้ก็อัดน้ำอยู่นะครับเนี่ย เปิดน้ำ ก็ผ่านช่วงลมแรงไปนะเพื่อนๆผ่านช่วงลมแรงไปก็ กระจายน้ำเป็นวงกว้างนะครับเนี่ย ใบมันก็ไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่ แต่มีบ้างนะครับเนี่ย อันนี้อันนี้เป็นร่องรอยจากการที่ว่าโดนลมตีนะเพื่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับข้อดีมันมีกล้วยนะครับ ช่วยบังด้วย ก็เลยเออ ทำให้ไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่ครับ เนี่ย ลมมันจะมาด้านในตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเนี่ยด้านเนี้ย ก็ไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่นะครับปีนี้ ปีนี้ถือว่าสวยมากนะเพื่อนทุเรียน สวยมากๆเลยนะครับเนี่ย อะมิโนนะครับ ตอนนี้ผมใช้แค่อะมิโน กับสังกะสีนะครับ อะมิโนคิตตัน เหมือนคลิปที่แล้วนะครับที่ผมเคยได้ลงนะครับแล้วก็ยาแมลงเชื้อรานะครับ อะมิโนทำให้ใบดำมากเลยนะครับเนี่ยเพื่อน เนี่ย ใบดำปึ๊ดเลย นะครับ สวยแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ลูกชาย นี่นะเพื่อน หน้าแล้งไม่ต้องมีอะไรมากนะครับอัดน้ำ แล้วก็ลงขี้วัวคุมฟางนะครับ ทางใบก็มี เอ่ออะมิโนสังกะสียาฆ่าแมลงยาฆ่าเชื้อรานะครับมีแค่นี้เองนะครับเพื่อน เนี่ยแล้วเพื่อนๆก็ได้ใบสวยๆแบบนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มาฝากเทคนิคดีๆมาพูดคุยกันเฉยๆกันเพื่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ